เนทถ้ามันขึ้นมาเอาไงดีวะเนท
เอาค่าขึ้นมาก็ให้พี่โต้งมากินพี่โต้งก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
เฮ้ยเนท
เออ
หรอกผีพวกเนี้ยมันไม่ขึ้นหรอกขึ้นบันไดไม่ได้มันหัวใจมันเต้นแรงวะ
อุ้ย
อุ้ยมีคนฆ่าอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ผีมาแน่
ผีพวกเนี้ยมันไม่ขึ้นหรอกขึ้นบันไดไม่ได้ขึ้นบันไดไม่ได้
ๆเลยอ่ะ
ว้ายเน็ตเน็ต
ว้า
เน็ต
ยลงแล้วอ้าวขาหักตาย
อ้าว อ้าวค่ะเหมือนกันเวละ
เอ๋
เวละโอเคฉีกสิครับรออะไรตามแบบ
เอ้ยมีคนตายมีคนตาย
ไม
สะใจสะใจ
่ ไม่ ไม่
เจอกันแล้วแต่เราก็
เนทพี่เจอแล้วแล้วพี่ก็พาของมาด้วยว้า
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้วฉันเห็นเนทวิ่งอุ้ยอุ้ยลืมปิดไฟฉายมาแบงค์เนทอยู่ไหนเราต้องมาเจอกันก่อนก่อนที่มันจะมืดอีกรอบ
อยู่ในบ้าน
ใช่อยู่ในบ้าน
พี่จำได้ว่ามันจะมีหอคอยเว้ยหอคอยสูงๆเลยอะเราต้องหาหอคอยนั้นให้เจอ
เราต้องมุ่งหน้าตรงออกจากทางหน้าบ้านเท่านั้น
นี่ไงพี่เจอแบงค์แล้ว
ใช่ใช่
แบงค์มันจะมีหอคอย
อ๋อนี่ไงถ้ำผี พี่โต้งฉันเข้าไปในถ้ำผีได้
ระวังนั้นอะนั่นแหละตรงนั้นแหละอันตรายไหนนี้วะตอนนี้พี่อยู่แถวๆเครื่องปั่นไฟอะแต่เครื่องปั่นไฟก็ใกล้
นี่อยู่แถวประภาคารปะ
แต่เครื่องปั่นไฟมันก็มีถ้ำผีอยู่นะมันจะมีหอคอยอยู่นะพี่เจอ
ใช่นี่อยู่บนหอคอยตอนเนี้ย
ใช่หอคอย
เจอบ้านอุ้ยอุ้ยมัน shop อะไรได้ด้วยอะน้องโอ้มันซื้อของได้ด้วยว่ะทุกคน
ใช่ซื้อพวกของเอาไว้เอาตัวรอด
อ๋อซื้ออะไรได้อะซื้อ
เอ้ยผมเจอหอแล้วผมเจอหอแล้วโอ
แบงค์แบงค์แบงค์
อยู่บน
้
แบงค์
หอคอยทุกคน
แบงค์รอด้วยแบงค์อ๋อพี่เจอหอคอยแล้วพี่เจอหอคอยแล้วเย้ในที่สุด
ผมฉีก เอ้ยผมเห็นTONGKUNGกำลังขึ้นมาปิดไว้ปิดไว้ไม่ให้ขึ้น
<laughs> เดี๋ยวก่อนสวัสดีเนทฮัลโหล
ไหนโหล test โหล test
หุยมันมีเข็มนี่พี่ซื้อเข็มทิศมา
ใช้ยังไงอ่ะพี่โต้งเรดิโออ่ะ
เอาจริงนะ
มันเอา
เอาจริงเวรแล้วไงเนท
ไม่
ไม่
ไอ้อยู่ตกก็ตกขาหักเอาตกมองอะไรไม่เห็นแล้วเอาไม่น่าเลยตก
เอาแล้วไงฉันจะไม่ลงแล้วรอบนี้ไหนลองกดไฟได้ไหม
ตกตกผมตกผมตก
เฮ้ยมันกดไฟได้ว้า
โอเค
เออ
อุ้ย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 เอาไงอะเนทถ้ามันขึ้นมาเอาไงดีวะเนท
เอาค่าขึ้นมาก็ให้พี่โต้งมากินพี่โต้งก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ ให้กินพี่โต้งก่อน ปิดไฟไว้ดีกว่าไหมพี่โต้ง
เออคือคิดไว้อย่างนั้นแหละ
มองมองมองอะไรไม่เห็นเลย
งั้นเอาแบงค์ไปก่อน
<laughs> เลวมากเลยพวกเราให้ไปเป็นเหยื่อล่อเหรอ
อยู่ไหนไม่รู้เลยอ่ะเอาแบบก็
อยู่ อยู่หอคอยข้างบนนั่นแหละน้องเอ๋ย
ไม่เอาอะไปแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยเนท
เอ๊ะ
เออ
เนท
ไหนไปโยกโก
มันมันมันไม่ขึ้นมาหรอกผีพวกเนี้ยมันไม่ขึ้นหรอกขึ้นบันไดไม่ได้มันหัวใจมันเต้นแรงวะ
อุ้ย
อุ้ยมีคนฆ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแบงค์ตาย
อุ้ย แบงค์ลากผีมาแน่ๆ
เนท ผีพวกเนี้ยมันไม่ขึ้นหรอกขึ้นบันไดไม่ได้ขึ้นบันไดไม่ได้
เลยอ่ะ
ว้ายเน็ตเน็ตเน็ต
ลงแล้ว อ้าวขาหักตาย
อ้าว อ้าวค่ะเหมือนกัน เฮ้ยยังไม่ตายยัง
เออ
ยังไม่ตายยัง
เห็นหน้าตัวเองตอนตายด้วยน่ากลัวมากเลย
ว้าแต่แต่ผีเออ อ่าแล้วฉันเกิดมาตรงไหนเนี่ยของแมปก็ไม่รู้เอ้ยพี่เจอน้องเนทพี่เนทอยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ตรงโกดัง
อยู่กับแบงค์อ่ะพี่ต้อง
อ่าแล้วเรา
ฮะ
เราแยกกันเหรอ
อยู่กับผมตรงไหนอ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่อยู่ base camp อ่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมแม่งต้องเจอคือคือไปไหนมึงก็จะเอาแต่กูเลยใช่ไหม
เนทอยู่ไหนเนทแบงค์อยู่ไหนตอนเนี้ย
นี่น่าจะอยู่แถวบ้านนะนี่ไงจริงด้วยอยู่บ้าน
บ้านเหรอโอเคพี่กำลังเดินล้อไป
เปิดไฟที่บ้านไว้ให้แล้วนะเผื่อใครไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยอะ
แต่แต่มันเงียบมากเลยอ่ะ
อุ๊ยหัวใจเต้นแถวบ้าน
โอเคแสดงว่าตรงเราปลอดภัยแล้วไม่มีผีโอ้แม่งไม่น่าพูดเลยร้องละ
เออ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 ปิดประตูปิดประตูยังไงปิดประตูยังไงอ่ะ
โอ้ยมันร้องแล้ว
โอ้มีคนโดนกำลังเอี่ยแตก
อยู่ข้างๆกูเลยอะเป็นคนเป็นคนอยู่ข้างกูเลย
เราเข้าไปอยู่ในถ้ำผีไม่ได้เหรอ
เหินเราจะตายก่อนนะดิพี่ <laughs> กำลังไปหานะอยู่บ้านกันใช่ไหม
ในการจะไปหาถ้ำผี
เวละเวละเวละหัวใจเต้นไอเวละแม่งมาตรงนี้ด้วย หลบก่อน
ไม่ ไม่เห็นอะไรเลยมอง
นี่ไปหาถ้ำผีดีกว่า
มองไม่เห็นอะไรเลยอะในคอมอะ
ทำผีอาจจะปลอดภัยเหรออ้าวเนทนี่ไง
ใช่โอ้ยนี่ไงพี่โต้ง
อย่าไปทางนั้น
ไปหาถ้ำผีกัน
โอเค
มองมองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้เลยว่าอยู่
ว้าย ไปแล้วพี่โต้งไม่ไปแล้วถ้ำผีผีอยู่ข้างหน้า
ไม่ฉันอยู่ตรงปากทางเข้าเลยเนี่ย
ไม่ผีอยู่ข้างหน้า
มันไม่เฉยหรอกมันไม่รู้หรอกว่าพี่อยู่ตรงนี้ พี่อยู่ตรงบ้านมัน
นี่กลับไปอยู่บ้านแล้ว
มันยังไม่เชื่อ
พี่โต้งเราจะแยกจากกันไม่ได้พี่โต้งต้องมาหาฉันที่บ้าน
เนาแล้วเราไปไหนแล้วอ่ะเราไม่มาถ้ำผีแล้วเหรอ
เอออุ้ยพี่โต้งได้เจอหลุมหลุมหลบภัย
มันมันลงไม่ได้นะ
จริงเหรอ
มัน
ผมผมผมล็อกขอบแมปอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครเห็นผมแล้ว
นี่ได้เปิดไฟไว้ในบ้านแล้วนะ
โหทำอย่างก็มองเห็นเนาะ <laughs> ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลยอยู่ไหนเนี่ย
เปิดไฟล่อผีให้ผีเข้ามาอยู่ในบ้านไง
ผมบอกเลยคราวเนี้ยผีไม่ผีไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหนอะแอบเนียนสุดละ
โอ้โหตรงนี้ศพเยอะมากหนึ่งศพสองศพ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
เวละ
เอ๋
เวละโอเคฉีกสิครับรออะไร
โล่งแน่นอนเลย
ฉีกสิ
หาอุ้ยแล้วอยู่ที่เครื่องปั่นไฟ
ตามใครมาตามใครมึงตามกูทำไมมึงออกมามึงตามกูทำไมเวรเอ้ยโอ้ยตามแบบ
อ้า
เฮ้ยมีคนตายมีคนตาย
ไม่
สะใจสะใจ
ไม่ ไม่ โอ๊ย
ตายจ้า ตายจ้า
มันกดยังไงอ่ะ
โอ๊ ย
ผีที่ไหนก็หาผมไม่เจอซอมบี้
เอาอีกแล้วพี่เกิดพี่เกิดตรงโกดังที่เดิมอีกแล้วจะเอาจะเอาใช่ไหมฮะจะเอาใช่ไหม ไม่ไหวแล้วตอนนี้เสียงหัวใจไม่ได้ยินละเฮ้ยพี่ได้เสียงคนกดไฟอ่ะใกล้ๆอ่ะเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงใครกดสวิตช์อะไรสักอย่างอ่ะ
ใคร
ไปตามเสียงแป๊บ เสียงใกล้มากเลยนี่ไงพี่เจอแล้วเนทฮัลโหล
เขาเจอกันแล้วแต่เราก็
เนทพี่เจอแล้วแล้วพี่ก็พาของมาด้วย ว้า
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ฉันเห็นเนทวิ่ง อุ้ยอุ้ย ลืมปิดไฟฉาย <laughs> ไปด้วย มันไม่มาแล้วแหละ
เป็นยังไงบ้างพี่โต้ง
โอ้โห
เนียน
เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ
เออมีของฝากไงได้ข่าวว่าเราอยากได้ไม่ใช่เหรอ
เออของฝากจากที่ไหนคะประเทศไหน
<laughs> นั่นน่ะสิ คือแบบมนุษย์ป่าอะไรเงี้ยเขาเอาของมาให้ แบบ
หลบเนียน
เออ
แบบ Grab ไง Grab
มนุษย์ถ้ำ
ไลน์แมน foodpanda มาส่งของนะไม่รับหรอ
เออไม่เป็นไรเก่งใจจังเลยพี่ต้นอิ่มแล้ว
เนียน หลบเนียนที่สุดไม่มีใครหาเจอ
พี่อยากไปขึ้นหอคอยอีกครั้งอะแต่พี่ไม่รู้ว่าหอคอยอยู่ตรงไหนอะ
หอคอยเหรอโต้ง
พี่สัญญาว่า
ถ้าเชี่ยวชาญต้องตามฉันมา
พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทิ้งเรา โอเคปะ
อ่ะมาทางนี้พี่โต้ง
ไม่เชื่อ ไม่ ไม่มีใครเชื่อใจได้หรอกนะขนาดโต้งยังทิ้งพวกเราเลย
มาทางนี้ก็ทางนี้
ขนาดแค่พูดแค่นี้ก็
ต้องทางนี้แน่
เนี่ยพี่หัวใจพี่เต้นนิดหน่อยว่ะ
ผม ผมหลบแล้วพี่ ผมหลบเนียนเปล่า ผมไม่ยุ่งกับใครเลย
ๆอ้าว
อ้าว
พามาผิดทาง
มึงจะพามาไหนอะไรอะข้างหน้านั้นอะไรอะ
เออ
โกดัง
พามาผิดทางอะไรอ่ะรถบัสเหรอ
อ้าวรถบัสรถบัสถล่ม เออเนตเสียง เอาไงดี เราจะไปไงกันต่อ
พี่โต้ง
หืม
พี่โต้ง
หืม
มันน่าจะหิวเอาแขนสักข้างไหมแขนพี่โต้ง
<laughs>
เอ๊ะ
ต้องพีด้วยเหรอ
ใช่แขนที่ถือไฟฉายเนี่ยแขนข้างหนึ่ง
มันมันไม่อิ่มหรอกหนึ่งแขนนะอีกข้างหนึ่งก็เอาของเราไปไง
เฮ้ย เฮ้ยๆ ๆ เฮ้ย ผีมันตีผมไม่ได้พี่โต้ง
เออ
ผีมันตีผมไม่ได้ มันตีผมไม่โดนเลย
เอางี้ เอางี้ โอเค เราไปหาแบงค์ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาพี่ เดี๋ยวผีมันลากผี ไม่เอา ผีมันทำอะไรไม่ได้ผม
เราไปหาแบงค์ดีกว่า
ผมสบาย
แปะเน็ตแบงค์มันบอกว่าแบงค์มันล็อกคอมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องล็อกคอมไปเราก็เจอเองอะ
ค่ะ
ป่ะมันต้องมีต้องต้องอยู่สักที่อะแบงค์อะ
สบ๊ายสบาย
เฮ้ยเช้าแล้วเน็ตอ้าวเช้าเฉย
อ้าว
เฮ้ย เกาะ
เย้พวกเรารอ
ผีมันทำอะไรผมไม่ได้เลย ผีมันทำอะไรผมไม่ได้เลย
เช้าแล้ว
เช้าแล้วเฉย
กระจอกไอ้ผีกระจอก ไอ้ผีกระจอก
แห
ไอ้ผีกระจอก
ม
เออ เฮ้ย รู้สูตรแล้วเว้ย รู้สูตรแล้วเว้ย ไม่ ไม่บอกใครหรอก ไม่บอกใครแน่นอนไม่บอกใครแน่นอน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห